ค่ะ Happy Chinese New Year นะคะ วันนี้ก็เป็นตรุษจีน
ค่ะครั้งแรกของพวกเราเลยเนาะที่ออกงานตรุษจีนด้วยกันค่ะก็เกิดขึ้นที่
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ICONSIAM มีโชว์พิเศษมากมาย ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
กับชุดเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ ชุดอลังการมาก แล้วที่ยิ่งกว่าอลังการ ก็คือเครื่องประดับที่อยู่
เออ
บนตัวเรามูลค่า 2,000,000 บาท
วายสอง
ใช
มูล่ค่าแบบอันนี้มาก
ใช่
ขยับแรงไม่ได้เลย
ใช่ เมื่อกี้ตีกลองไม่กล้าตีแรงเลยค่ะ
ของ
เออ
กลัว กลัวหาย เดี๋ยวจ่ายเขาไม่ไหว ค่ะ
เสื้อของพี่หลิงอ่ะเขามาในธีมมังกร
ค่ะ
เป็นแบบ represent เมืองจีนอะไรอย่างงี้ แล้วก็ของออมเป็นพญานาค
ค่ะ
represent เมืองไทยค่ะ
พญานา คใช่
ความสัมพันธ์ไทยจีนเป็นยังไงบ้างคะพญานาคกับมังกร
พญานาคสาม
เอ๊ะ คือก็ทำงานด้วยกันค่ะพญานาคกับมังกรต้องทำงานด้วยกัน
อ่า
ถึงเกิดประสิทธิผลแล้วก็แบบมูเตลูแบบเต็มวงรูปแบบ
อ่า
พี่อย่ายิงมาเร็วมากหนูตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน
ใช่มัน
ซึ่งวันนี้รูปพญานาคเป็นยังไงบ้างครับแพงไหมครับทั้งมรกตทั้งอะไรต่างๆเออตอบแทนเลย
สวยแพง สะกดทุกสายตา
เอ
ใช่
ค่ะ
อ
ให้คนอื่นเขาพูด
ใช่
เออเราอยู่สวยๆพอ
อยู่สวย ๆ ก็พอค่ะ
แต่กี้ตีกลองข้างบนนี้ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร โชว์เบิกฟ้า มังกรเบิกฟ้า ใช่ไหมคะ เออ
มังกรเบิกฟ้า
ใช่ค่ะ มหามงคลค่ะ
ใช
เป็
่
นโชว์ที่เราตั้งใจเตรียมไว้ให้กับ
แฟน
แฟน ๆ ค่ะ
จริงๆกับเทศกาลตรุษจีนทั้งสองคนให้ความสำคัญมากน้อยขนาด
โอ้โฮ หนูให้ความสำคัญมาก ๆ ค่ะกับตรุษจีน เพราะว่าเราเป็นลูกหลานมังกรครับ
เออ
อา
ๆใช่ส่วนบ้านหนูก็ให้ความสำคัญมากเหมือนกันเพราะว่าทางบ้านคุณพ่อก็เป็นจีนแบบจีนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องจัดทุกปี gathering ทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
อั่งเปามีให้กันยังคะ
มี
ก็มีค่ะ
น้องไม่น่าจะมี เพราะว่าน้องเป็นน้องอะแต่ว่
เออแต่เป็นพี่ต้องให้
แต่น้องมีของให้พี่
าพี่ใช่
เออ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวหลิงจะถ่ายลง
เออ
เออเห็นว่าปีนี้เป็นปีแรกๆที่ทั้งสองคนได้อั่งเปาเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นปีแรกที่แบบ เขาเรียกว่า คือการให้อั่งเปาเป็นการแบบเหมือนรับคำอวยพร รับแบบฝู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แบบคนคอยรัก มันคือความรักที่คนอื่นมอบให้กับเรา ใช่ ก็ดีใจมาก ๆ
หลัก
แต่ว่ายังไม่ได้แกะนะ
ยังไม่ได้แก่เหรอคะ
ยังไม่ได้แกะ เพราะว่าคือหลิงอะมีความเชื่อที่ว่าต้องเลยตรุษจีนก่อน
เทศกาลจีน
อืม
ค่อยแบบค่อยแกะได้ ใช่ เราก็จะเก็บไว้ก่อน
หลักล้าน หลักล้านเลยไหมคะพี่
อ๋อ
อืมมันจะมีนะพี่
เลยเหรอคะ
<laughs>
ไม่รู้เลยยังไม่ได้แกะค่ะ
ต้องรอลุ้นคอนเทนต์นี้
รอค่ะรอ
โอเคพี่ออมล่ะคะ อั่งเปา
อั่งเปาได้ไหมเหรอคะได้เยอะมากแล้วก็เป็นปีแรกด้วยที่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกเราก็มีแค่คนในครอบครัวเราใช่ไหมคะตอนนี้ก็มีพี่ๆแฟนคลับด้วยก็กลายเป็น
อืม อืม
อืม
ครอบครัวใหญ่เลยทีนี้แกะไม่หวัดไม่ไหวเลยใช่
ไม่ไหวไม่ไหวรับสมัครคนแก่ไหมคะ
ได้ค่ะแต่อาจจะมีเงินหายบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่จุ๊บค่ะไม่จุ๊บ
อ๋อไม่จูบโอเค
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากอวยพรหน่อยค่ะแฟนๆชาวจีน
ค่ะก็ ปีใหม่ปีนี้ก็ขออวยพรเดี๋ยวหลิวจะเป็นภาษาจีนเนาะน้องเป็นภาษาไทยก
ได้เลย
็那祝大家新年快乐，恭喜发财，身体健康，开开心心，希望蛇年是大家美好的一年，祝大家发大财ครับ
ค่ะ Happy Chinese New Year นะคะ I wish you guys the happiness ตรุษจีนปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็新年快乐ค่ะ
อืม
เมื่อกี้เราคุยกันแล้ว เราคุยว่าจะให้เงิน
ใช่
520 บาท
ใช่คือหลิง
เป็นอู่อะไรนะ
520ก็คือขอให้เป็นอั่งเปาซึ่งที่จีนก็จะมีความหมายที่บอกว่า
อู่เออร์หลิง
I love you อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเลขที่ดีที่เรามอบให้กับแฟนๆใช่บอกอวยพรไทยด้วยความรักด้วยค่ะ
เป็นการบอกรักแฟนๆไปเลย
ถ้าเป็นแฟนหลักแสนคนก็520คูณแสนไปเลย
ใช่ก็หมดตูด
อาจจะเป็น <laughs> ก็หมดตูดฮะ
ค่ะ หมดตูด <chuckles>
อันนี้คือความตั้งใจใช่ไหม
ความตั้งใจไม่เป็นไรเงินเราหามาใหม่ได้
เลิศ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังเสิร์ฟผลงานด้วยผลงานละครอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะปีนี้เราก็มีผลงานที่กำลังปั้นอยู่นะคะก็คือเพียงเธอทางช่อง3ค่ะใช
ใช่ค่ะ
อืม่เกมคือตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะกำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็
อืม
ถ้าใกล้เสร็จแล้วทุกคนน่าจะได้รู้กันว่าแบบใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ coming soon ค่ะ only you นะคะ เพียงเธอรับชมได้ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
ใช่ นี่ถ้าอยากรู้ต้องไปติดตามใน X เพียงเธอเขาก็จะคอยอัปเดตรูปเรื่อยๆก็จะรู้ว่าเอ๊ะนี่คือตอนไหนให้ทายว่าเออนี่รูปนี้คือตอนไหนนะทำไมอยู่บนเตียงบางครั้งก็เอออาจจะฝนตกอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปติดตามค่ะ
ใช่
แต่รูปล่าสุดที่ ลงก็ แฟนๆก็แบบว่า
อ๋อ เป็นเพียงบอดี้การ์ดกันค่ะ ขอแถลงตรงนี้เลยนะคะว่าพี่ตะวันเป็นบอดี้การ์ดของไอร่านะคะ ไ
เอ
อ
ม่มีอะไรมากกว่านั้
อ
า
น
เออ
บอดี้การ์ดต้องจับมือบนเตียงเลยเหรอคะ
จำเป็นค่ะ เพราะถ้าเกิดแบบศิลปินสะดุดล้มอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแบบอ้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะแบบจับมือทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ความตั้งใจแต่ว่าเป็นอุบัติเห
ใช่
ตุ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันต้องจับมือกันไว้หน่อยเนาะพี่เนาะ
อื
เออ
ม
ใช่ เพื่อความปลอดภัยอะพี่
ใช่ไง
อ่ะโอเค
เก้าอี้น้อยมาก
เก้าอี้เหรอ
คือกองแบบ เก้าอี้น้อยมากๆ หนูก็ไม่เข้าใจ ก็เลยต้องนั่งตักกัน
นั่ง อืม
ยิ้มใหญ่เลย ยังไงคะ
ในกองถ่ายมันร้อน
หนักไหมคะ
ฮัลโหลพี่นายขอเก้าอี้เพิ่มหน่อยนะคะ
เออ
เออ
หนูไม่มีเก้าอี้นั่งแล้วค่ะ
ถ้าสมมติสั่งเก้าอี้มาเพิ่มก็จะไม่นั่งตักกันเลย
อ๋อนั่งค่ะ
<laughs> ก็นั่งเหมือนเดิม เอออันนี้ต้องชม
อ่ะ พี่หลิงพี่ออมพี่กายถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
ค่ะ
ค่ะทั้งสองคนเลย
เออช่องออกมาโดนซาแซงตามอ่ะพี่หลิง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนก็ได้
ก็จริงๆมันก็เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็จริงๆมันคือกลุ่มน้อยแหละกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนกลุ่มน้อยที่แบบมาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แบบอยากขอพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองใช่แล้วก็คือเวลางานเราเต็มที่เต็มที่กับงานเราเต็มที่กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเวลาส่วนตัวหนูก็
อืม
ใช่อยากคือหนูจริงๆค่อนข้างที่จะหวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองใช่ก็ว่อนให้แฟนๆแบบ เว้นระยะนิดหนึ่งค่ะให้พื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ ตามรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เป็นห่วงคือการตามรถมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยก็เลยไม่อยากให้ทำคือเป็นห่วงความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วยค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือรบกวนจิตใจมาสักพักแล้วหลักเดือนไหมคะหรือว่า
มีหลักเดือนค่ะก็มีความกังวลแล้วก็วิตกด้วยกังวลด้วยก็เลย อยากวอนให้แฟนๆที่แบบ กำลังตามอยู่ก็หยุด
อืม
การกระทำนั้นนะคะไม่งั้นจะดำเนินการ
ทางกฎหมาย
เป็นทางกฎหมายให้ทางช่องดำเนินค่ะ
อย่างเขาตามยังไงคะเราถึงรู้มันกับแสดงพฤติกรรมที่แบบแปลกๆอะไรแบบนี้
อืม
ก็จะมีแบบ การตามรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจาก
การตามรถจากอีเวนต์
อิเวนต์หรือว่าสนามบินแล้วก็จะมีการไลฟ์สด เกิดขึ้นก็จะเห็นทะเบียนรถเราชัดเจนเลย ใช่แล้วก็มาพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยมาขอถ่ายรูปแต่ว่าคือพอเราอธิบายเหตุผลไปแล้วเขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกไป ใช่
แปลว่าเรารู้จักกลุ่มคนนี้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใครยังไง
ใช่ ใช่ก็จะมีบางคนที่แบบรู้ทะเบียนรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนี้หลิงก็จะระวังมากขึ้นใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะเป็นคนไทยไหม
อันนี้ ตอบได้ไหมคะอันนี้อาจจะไม่สามารถตอบได้ ก็จะก็คือกลุ่มน้อยแหละที่เขาตามก็จะมีบางกลุ่มค่ะ
ค่ะ หลายคน
อย่างนี้เรามีการเพิ่มมาตรการอะไรไว้ไหมคะแบบเพิ่มอาจจะเพิ่มบริการหรือว่า
เพิ่มบริการเรียน
อืม
คือออมว่าแบบต่อให้เพิ่มบอดี้การ์ดแต่ว่าแบบถ้าคนจะขับรถตามเขาก็ยังขับตามได้อะค่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ก็
คือเรื่องนี้โดนกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็เลยนั่นแหละค่ะนอกจากไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอพื้นที่ส่วนตัว
ค่ะ
เอ่อ
พวกเราแล้วก็ แบบรักเราอย่างแบบตามกฎระเบียบเราจะได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นความรู้สึกไม่ปลอดภัยความรู้สึกกลัวรู้สึกระแวงอะไรอย่างงี้มันก็มีเยอะเหมือนกัน
เห็นบอกว่า
อย่างทุกวันนี้ก็ยังมีความระแวง
ก็กลัว
ทุกวันนี้รู้สึก ใช่ก็จะมีความกังวลเวลาแบบกลับมาคือก็จะไม่ได้กลับ พื้นที่ส่วนตัวเลยก็จะไปที่อื่นก่อนแล้วก็ ระวังคือก็ติดกล้องไว้เผื่อที่จะมีหลักฐาน ใช่ค่ะแล้วก็ เวลารับของอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังมากขึ้น
อืม
ก็จะตรวจสอบให้ดี
ส่วนมากคนดาราบางคนเขาจะตามไปแบบเหมือนซาแซงเขาจะตามไปแบบ คอนโดหรือบ้านอะไรอย่างเงี้ยของเราไปถึงขั้นที่แบบ
เราไปปก
เลยใช่ไหม นั่นเลยไหม
ถึงคอนโดเลยค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราไม่ได้อยากให้เปิดเผยว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็เป็นเวลาส่วนตัวของเราด้วย ใช่
มันคือนอกเวลางานเลย
วอนให้ทุกคนเข้าใจ ใช่อยากให้ทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือแฟนๆจริงๆแฟนๆเราน่ารักมากส่วนมากก็คือเข้าใจแล้วก็ช่วยกัน
ใช่
ช่วยกันบอกว่าแบบเอออย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแฟนๆเราน่ารักมาก
มันกระทบกับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเรามากน้อยแค่ไหน
ๆพอรู้เรื่องมันก็กระทบบ้างสิคะแบบมันเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นเอาอย่างงี้ดีกว่าใช่ถ้าเราโดนตามไปพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัว เป็นใครออมเชื่อว่าใครโดนก็น่าจะกลัวเหมือนกันค่ะ
ทั้งคู่มีโอกาสได้คุยกับทางช่องไหมคะมีหาแบบแนวทาง
อืม
solution การแก้ปัญหาไหมคะ
ค่ะทางทีมงานที่ช่องก็คือช่วยเต็มที่ ช่วยเต็มที่แล้วก็คอยปกป้องเราเต็มที่ค่ะ
แล้วส่วนสภาพจิตใจทางด้านหลิงนี่คือมีเป็นแบบ panic ไหมคะเพราะดูเหมือนเราแบบ
ค่อนข้างกลัวด้วยพี่หลิง
กังวลมากเลย
มีความกังวลค่ะแต่ว่าจะพยายามแบบเข้มแข็งเอาไว้เพราะว่า
อืม
<coughs> มันคือสิ่งที่แบบเราสามารถทำได้แล้วก็พยายาม รวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะ
อืม เช่นกันค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าเราทำงานมาด้วยกันทำหลายๆอย่างด้วยกันก็ มีอะไรก็บอกกันนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องเราสองคนก็เราคุยกันตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมีอะไรก็บอกกันน่ะค่ะ
ใช่จริงๆเราค่อนข้างที่จะ support กันและกันแล้วก็เชื่อว่าช่อง3ก็ไม่ปล่อยไว้หมายถึงว่าช่อง3ก็คอย support เราแล้วก็ปกป้องเรา ใช่เต็มที่ค่ะ
อ่ะปิดท้ายจะหนูบอกแฟนๆหน่อยว่า
พี่ออมคะขออนุญาตสอบถามเลยค่ะว่า คนที่คุกคามเราอ่ะ
แก๊งเดียวกันกับ
คนเดียวกันแก๊งเดียวกันกับของ
ไม่ทราบค่ะออมไม่เห็นออมเห็นแค่รถใช่ค่ะ
ไอ้หนูฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าอย่าแบบว่าขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราด้วยอะไรแบบ เป็นภาษาไม่ได้ภาษาไทย
เป็นพี่หลิงเป็นภาษาส่วนพี่ออมเป็น
งั้นไทยก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็อยากจะขอร้องค่ะทุกคนแบบอยากให้ พวกเราอยากขอพื้นที่ส่วนตัวให้บ้านได้เป็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มีเวลาส่วนตัวให้กับพวกเราบ้างคือพวกเราเวลาทำงานพวกเราก็จะเต็มที่เหมือนกันค่ะแล้วก็อยากให้ทุกอย่างอยู่ในระเบียบพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆอย่างมีความสุขค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ หาหลิงด้วยเหรอ
พี่หลิงเผื่อพี่หลิงจะพูดภาษานั่นอยู่ค่ะ
เออเอาไหม
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรดีเปล่า
เดี๋ยวเขาไปเอาไหม ขอซับ
ก็ทราบได้ค่ะ
ใช่แต่ว่า
ซับสามภาษา
ใช่แต่ว่าเขาเข้าใจแล้วแหละเพราะว่าแฟนๆก็ช่วยกันแบบช่วยกันประกาศว่าแบบเออขอพื้นที่ส่วนตัวหลิงเข้าใจว่าแบบทุกคนก็เข้าใจรับรู้แล้วแล้วก็เขาก็เป็นห่วงเราใช่
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพ insert ด้วยค่ะ
พี่ออมถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงโอเค
insert นะคะ
ระวังนะครับ
เดี๋ยวของมองเขาซ้ายก่อนนะคะ